สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจในคดีของแอมไซยาไนด์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผบตรและท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวปิดคดีของแอมไซยาไนด์นะครับ สิบสี่ สิบห้า สำนวนนะครับในชั้นของตำรวจนะครับโดยมีผู้ถูกกล่าวหาก็จะมีแอมนะครับอดีตสามีของแอมและก็ทนาย ของแอมนะครับที่จะส่งสำนวนทั้งหมดนะครับไปยังชั้นอัยการส่วนในชั้นนี้นะครับก็อยากจะแจ้งกับทางเพื่อนๆนะครับพี่น้องประชาชนว่า ทางผมและก็ครอบครัวของน้องก้อยหรือนางสาวสิริพรขันวงศ์นะครับที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับที่ริมน้ำบ้านโป่งนะครับก็จะแต่งทนายเข้าไปนะครับก็ได้สรุปกันแล้วนะครับจะแต่งทนายก็คือท่านอาจารย์เดชาและก็ทีมงานของท่านอาจารย์เดชาและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทนายส่วนตัวของผมนะครับที่จะเข้าไปร่วมในเรื่องของการทำคดีในครั้งนี้นะครับส่วนมีความคืบหน้าอะไรนะครับหลังจากที่ทางท่านผบตรนะครับได้แถลงนะครับปิดสำนวนคดีของแอมไซยาไนด์นะครับผมจะเอามาแจ้งให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแต่ก็ทางครอบครัวนะครับทางพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องกังวลผมเชื่อว่าทีมงานของท่านผบตรนะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยในเรื่องของการคุมคดีในครั้งนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องกังวลอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอฟังแถลงข่าวจากท่าน ทีมงานของท่านผบตรนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกทีนะครับขอบคุณมากครับ